ครับท่านผู้ชมยังอยู่กับรายการคุยเฟื่องเรื่องพระนะฮะมาที่ของรางวัลไม่มี
รางวัลไม่มีไม่เป็นไรเรามาพูดถึงหนังสือสิโถนี่หนังสือเล่มนี้คุณนุชา
<laughs> เพราะจับไปแล้ว คือคนเนี่ยเขาดูเนี่ยเอ๊ะของรางวัลว่ายังไงจริงๆแล้วมันจับไปแล้วนะ
ย้ำ ครับ จับไปแล้ว
ท่านมาดูเนี่ยจับได้รายชื่อไปเรียบร้อยจะขึ้นรายชื่อให้ทีนะรายชื่อสำหรับผู้โชคดีนะก็มีทั้งหมด6 รางวัลมีรางวัลที่1นะก็เป็น
ขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ นะ ครับ ครับแล้วก็สัมมนาคุณ5 รางวัลที่1
พระศิวลีเนี่ย
1 รางวัลนะฮะ
แล้วก็รางวัลสมนาคุณอีก5รางวัล
ครับ
นี่นะฮะสำหรับผู้ที่โชคดี
ครับ
นะก็ดูรายชื่อท่าน
ดูเบอร์โทรศัพท์
นะเบอร์ของเธอเบอร์ของท่าน
ครับ
นะเบอร์ไหนแล้วก็โทรกลับมา
ครับ
นะฮะ
ฮะ
081นะฮะ
ครับ
922 6111นะฮะนี่แหละฮะก็จับรางวัลไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับ ก็แนะนำหนังสืออีกนิดนึงก่อนที่จะไปว่ากันเรื่องคุณนุชาแหมไม่เอี่ยมเลยวางอยู่ในเซเว่น
ครับ ครับ
นะครับนะหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กสวยๆงามๆอย่างนี้นะครับนะอย่าลืมว่าพระ
ออกวางแผงเมื่อประมาณวันที่20กว่าๆนะฮะ
20 ธันวา
20 กว่าๆของเดือนธันวา
ครับ
ปรากฏว่ากลายเป็นหนังสือหายากในเซเว่นไปแล้วเพราะว่าไปหลายเซเว่นแล้ว
ครับ
หมด
อ๋อฮะครับครับ
นะฮะหมดนั้นท่านก็ต้องขับมอเตอร์ไซค์หาเซเว่น
ตะเวนนิดนึง
ตะเวนนิดหนึ่ง
หรือไม่ก็ไปจองเขาสิที่บอกเจ้าหน้าที่อ่ะ
ครับ
บอกแคชเชียร์
ครับ
บอกขอหนังสือเล่มนี้ให้ส่งมา
ก็นั่นแหละฮะก็ต้องไปบอกเขาก็ต้องไปบอกเขานะฮะถ้าท่านอยากจะไปอยากจะได้เนี่ยท่านต้องไปย้ำกับเขาไว้
นั่นแหละครับนะฮะ ครับ ครับนะมีประวัติหลายอาจารย์เลยฮะหลวงพ่อปานเลยหลวงพ่อ
นะ ครับ ฮะ
อะไรล่ะ
หลวงพ่อสุน
หลวงพ่อสุนนะแล้วก็มีหลวงพ่อจง
ครับ
หลวงพ่อทิมหลวงพ่อวาดใช่ไหม
ไม่ใช่ฮะหลวงปู่ดู
ไม่ใช่ หลวงปู่ดูวัดสแก
ครับ
นะครับแล้วก็หลวงพ่ออะไรอ่ะที่ขอเบ็ดอ่ะ
หลวงปู่
วัด
เอี่ยม
<laughs> เฮ้ยไม่ใช่
หลวงปู่
อะไรนะวัดพญาตอ่ะวัดพญาต
แหมผมก็ลืมนะฮะ ครับ
นั่นแหละ
วัดพระญาติฮะ
ครับครับ
ครับนี่แหละฮะก็ไปดูนะฮะว่าหลวงพ่อกันฮะหลวงพ่อ
หลวงพ่อกัน <laughs> ชื่ออยู่กับปากเนี่ยเวลาพูดนั่นนะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าผมลืมอะไรท่านนะ
พอไปปุ๊บก็เนี่ยหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะก็
แม่ ครับ ครับ
บางทีเนี่ยนะฮะเกจิเนี่ยบ้านเราเนี่ยเกจิเก่าๆเยอะมากนะ
ใช่คุณนุชา
เยอะจริงๆแล้วดังๆทั้งนั้นเลย
ยิ่งอยุธพระนครศรีอยุธยาจังหวัดผมเนี่ยโอ้โหเกจิสุดยอด
แล้วแปลกว่าทำไมถึงพระสมัยยุคอินโดจีนนะสงครามนะ
ครับ ครับครับ
ดังเยอะจริงๆเขาเรียกว่าวิกฤตเนี่ยสร้างโอกาสไง
ทำไมจะไม่ดังล่ะ
ก็หมายถึงว่ายุคนั้นเนี่ย
ครับ
ใครๆก็ต้องการวัตถุมงคลพี่กวิท
อ่าฮะ
นะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยโอ้ระเบิดลงมาตูม
ครับ ครับ
วิ่งกันกระเจิงนะ
ครับ
พี่กวิทไม่ทันวิ่งป่ะทันวิ่งไหมฮะ
ไม่ทันไม่ทัน
นะ
ไม่ทันไม่ทันคุณนุชา
แต่ถ้าถามผมผมไม่ทันวิ่งอ่ะ ผมมีแต่ทันหนีน้ำเนี่ยตอนเนี้ย <laughs>
<laughs> ไม่ทันไม่ทันและอีกอย่างหนึ่งเกจิเก่าๆเนี่ย
ครับ
ต้องบอกเลยว่าเขาเก่งจริง
นะฮะ
ที่ว่าเก่งจริงคือสมัยก่อนๆเนี่ยสถานที่ต่างๆเนี่ยมันเป็นป่าเป็นอะไรทางนั้นเหมาะที่จะ
แสวงหาความวิเวก
นั่ง ถูกต้องนั่งบริกรรมพระคาถาสงบจิตสงบใจ
นะฮะ แล้วจริงๆนะฮะถ้าไปอ่านสิ่งที่บันทึกไว้ลูกศิษย์ลูกหาที่ทำไว้เนี่ย
มันอย่างนั้น ครับ
บางทีนั่งเนี่ยงูเห่าเนี่ยเลื้อยมานะ
อ่าฮะ
เลื้อยมาปุ๊บเนี่ยนะยังต้องมามาชูแม่เบี้ยเสร็จเนี่ยนะต้องเลื้อยกลับไปอ่ะ
ฮะ ฮะ ใช่
ไม่กล้าทำอะไร
จะไปทำอะไรได้เหรอแม่
ช้างเนี่ยมานะมาทั้ง
ครับ
โหหลายเชือกเนี่ยนะช้างป่าเนี่ยนะมากันเยอะมาหลายตัวเนี่ยนะฮะเขาเรียกตัวนะช้างป่า
มาทั้งโขลงเลยพูดง่ายๆครับฮะฮะ เชือกเรียกตัวเหรอ
นะ ตัวฮะเพราะช้างเชือกนี่หมายถึงว่าเขาไปคล้องมาแล้ว
อ่า อ๋อ
ไปคล้องออกมาแล้ว
ครับครับ
นะฮะก็เลี้ยงกันทุกวันเนี่ยเขาเรียกเชือกแต่ว่าถ้าเป็นช้างป่าเขาเรียกเป็นตัวก็ที่โดนยิงตาย
ฮะฮะ ครับ ตายไปสองตัว
โอ้โหเขาบอกว่าน่าสงสาร
ครับ
เพราะว่า มันระบุเลยเพราะว่าคนที่ฆ่าช้างเนี่ย
อ่าฮะ
มันเอาหน้าผาก
ครับ
มันเอางวงมันเอางา
อ่า อ่าเอา
มันเอาไอ้หนึ่งเดียวอัน
อวัยวะเพศ
หนึ่งเดียวของช้าง
หาง
หางนี่ที่มันเอาเนี่ยเพราะหางนี่มีขนนะพี่โกวิท
เอาไปได้หมดเลย ครับ ใช่ดิตรงปลายปลายหางอะมีขนเป็นพุ่มเลย
เพราะขนไปปลายหางมีขนเป็นพุ่มเลย
อ่าครับครับ
นั่นแหละ พวกเนี้ยเขาสันนิษฐานว่าไม่ใช่คนในพื้นที่
นะ อ่า
น่าจะเป็นคนที่มาจากที่อื่นเพราะว่าการที่จะ
มาจากต่างประเทศพูดง่ายๆครับ
ถ้าเป็นคนที่อย่างสมมุติที่นักสะสมนะ
ครับ
ถ้า จะจ้องเนี่ยเขาก็จะเอาแค่งา
ครับ ฮะ
เอาแค่งางวงเขาจะไม่เอาเพราะว่างวงเนี่ยทำอะไรไม่ได้
ครับ ฮะ ใช่
นะเอาแค่งาแต่ว่าถ้าเอางวงด้วยเนี่ยหรือเอาไอ้หนึ่งเดียวด้วยนะ
ครับ
น่าจะเอาไปทำเครื่องยามาก
น่าจะเป็นต่างประเทศ ก็มันอย่างนี้คุณนิชาเขาวินิจฉัยกันว่าน่าจะคนในรู้เห็นเป็นใจอ่ะ
เอาแน่นอนฮะ
มันอย่างนั้นใช่ไหม
แน่นอนฮะเพราะว่าถ้าคนที่อื่นเนี่ยนะเส้นทาง
ครับ
การหลบหนีหรือการที่จะไปฆ่าสัตว์ใหญ่ๆแบบนี้ลำบากนะ
อ่า ครับ
แล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเข้าไปเนี่ยมันระยะทางมันไม่ไกลที่จะเอาออกมานะฮะเพราะว่ามันไม่ใช่ป่าลึกอะไรมากมายนะ
ฮะ ก็ผมเห็นรายการโทรทัศน์และช่องหนึ่งผมจำไม่ได้
ก็เอาออกมาง่าย ครับ
ท่านไปเขาไปสัมภาษณ์ หม่อมเจ้าหญิงอะไรผมจำชื่อไม่ได้นะ
ฮะ
ที่เป็นประธานอนุรักษ์
ดูแลช้าง
แกบอกว่าแกนั่นมา50
ครับ
ปีแกรู้หมด
ฮะฮะ ฮะ
ว่าของเนี่ยใครทำอะไรแกรู้หมดเลยแกบอกชื่อหมดเลยนะ
ครับ ฮะฮะ
ว่าเนี่ยแล้วอะไรยังไงแล้วทำไมไม่ไปดูแลไปอะไรกัน
ครับ
ฉันยังรู้เลยแกบอกตัวฉันเองเนี่ยไอ้ตัวแกเรียกตัวข้าพเจ้านะ
อืมฮะ ครับ
ข้าพเจ้ายังรู้เลยแล้วนับภาษาอะไรคนอื่น
เออ
จะไม่รู้
อืม
ต้องเจ้าหน้าที่ต้องเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องไปจัดการ
ครับ ครับ
มันอย่างนั้นเนี่ยโอ้โหท่าน
ฮะ
อาการที่ท่านเสียงที่ท่านสัมภาษณ์มาเนี่ยท่านโกรธอันนี้มากเลย
ครับ อืมอ่า
คนที่เจ้าหน้าที่ป่าเนี่ย
ฮะ ครับ
มันอย่างนั้นบอกไม่ดูแล
ยังไงต้องช่วยกันดูแลนะฮะเพราะว่าช้างเนี่ยเป็นสัตว์ใหญ่เวลาที่ตกลูกอ่ะตกลูกออกมาเนี่ยโอกาสรอดเนี่ยน้อยมากนะ
ครับนะบอก จะ บอกว่าเหลือในประเทศไทยเนี่ยเหลือประมาณสัก600-700
ครับ
เท่านั้นเองแกว่าอย่างนั้น
ฮะ ก็ดูสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะถ้าท่านย้อนไปสมัยดึกดำบรรพ์ได้เนี่ยท่านไปดูแมมมอสเห็นไหม
ครับ อ่าฮะ
แมมมอสเนี่ยเป็นสัตว์ที่โอ้โหเป็นช้างที่มัน ทนที่สุดแล้วอ่ะ
งวงเป็นไงคุณนุชาโอ้โหยาวเป็นเม็ดๆใช่ครับครับครับ
ฮะ ก็ดูทุกวันนี้เรายังไม่เห็นแมมมอสแล้วอ่ะสูญพันธุ์ไปแล้วอ่ะเพราะสัตว์ใหญ่เนี่ยเวลาที่เกิดมาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยสมัยดึกดำบรรพ์เนี่ยนะเกิดก็ยากนะ
มันเกิดช้า ใช่เกิดก็ยาก
แล้วตัวก็ใหญ่
ใช่
ตัวก็ใหญ่พอถึงปัจจุบันเนี่ยดูไดโนเสาร์ไปแล้ว
ฮะ ครับ
นะไดโนเสาร์ไปแล้วช้างไปแล้ว
ครับ
แล้วเนี่ยพอใหญ่ปุ๊บเนี่ยนะฮะมันก็จะเล็กลงเรื่อยๆ
เดี๋ยวก็จะสูญเดี๋ยวก็จะสูญพันธุ์นะ
ทุกวันเนี่ย ใช่ทุกวันเนี่ยเราเห็นเนี่ยสัตว์ใหญ่เนี่ยเราเห็นชัดๆก็คือช้าง
ครับ ครับ
สัตว์สูงมีให้เด็กดูก็ยีราฟ
ครับ ฮะ อ่าฮะ
ต่อไปในสัตว์พวกนี้เราจะไม่ได้เห็น
จะไม่ได้เห็นนั่นนะฮะ
รุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยจะเห็นแต่เพียงรูปนะ
ครับ ช่วยอนุรักษ์เอาไว้
ช่วยอนุรักษ์ไว้
นะฮะมันอย่างนั้น
นะเพราะอย่างเด็กไปดูเนี่ย
ว่า
นะอย่าไปดูยีราฟเนี่ย
อ่า
นะฮะยีราฟเนี่ยกินอะไรเดี๋ยวนี้ยีราฟไม่ต้องไปหากินนะเพราะเขามีป้อน
เออเออ
นะแล้วกินเลือกด้วยนะ
ใบไม้ไม่ต้องไปหาไม่รู้จะเอาใบไม้ตรงไหนเออ
กินเลือกด้วย กินนี่ถั่วฝักยาว
<laughs>
นี่ยีราฟเนี่ยนะแล้วเป็นสัตว์ใหญ่นะแล้วยีราฟกับช้างเนี่ย
ใช่ใช่ ครับ
ต้องช่วยกันอนุรักษ์
แล้วกว่าจะโตขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นช้างตัวโตได้ใช้เวลากี่ปีคุณรุชา
ครับ
ตายเดียวแป๊บเดียวเอง
ฮะ
เหมือนต้นไม้อ่ะคุณรุชาไม่อนุรักษ์เลยไหม
ครับ ฮะ
โคลนถึงถล่มดินถึงถล่มอ่ะใช่ไหมล่ะรากมันไม่มียึดไม่มีอะไรติดแล้ว
ครับใช่ฮะ แล้วเวลาล้มช้างเนี่ยพอล้มช้างเสร็จเอางาไปอะไรบางงวงไปแล้วก็มาโทษนักสะสม
ครับ อ่า
จริงๆอะนักสะสมเดี๋ยวนี้เขารู้เขาสะสมเนี่ยเขาสะสมของเก่า
ใช่
เขาไม่ได้สะสมของใหม่
ของใหม่ ของใหม่เขาไม่เอา
ของใหม่เขาไม่เอา
เออ
แล้วเดี๋ยวนี้เขาไปเอาของเก่าเนี่ยเอามาทำ
ครับ นะฮะ
อย่างเขาไปทำวัตถุมงคลเขาไปเอาของเก่ามานะ
ใช่ครับ
เอางาเก่าๆที่มันเป็นงาโบราณไม่ใช่งาใหม่
อ่าฮะ ครับหรือไม่ก็ไปซื้อแมมมอสจากต่างประเทศมามันอย่างนั้นเอาเข้ามาเนี่ยมันอย่างนั้น
นะ แมมมอสเนี่ยเขาตอนนั้นเนี่ยเข้ามาเนี่ยไอ้ก้อนๆที่เขาหั่นอยู่นะ
ครับ
ยังมีอยู่เลยนะ
อ่าใช่ถูกต้อง
ฮะก็ที่เขาเอามาทำพระเพ้ออะไรกันนะฮะ
ใช่นะเอาแมมมอสมาไม่ได้เอาช้างเมืองไทยหรอก
มวลสารมา เพราะแมมมอสเนี่ยนะฮะเขาบอกว่างาทำไมมันมีเยอะเนี่ยไอ้คนทุกวันนี้ไม่ได้เห็นนะ
อ่าฮะ
ทำไมวิ่งงาทำไมดึกดำบรรพ์ทำไมยังมีอยู่
อ่าอ่าอ่า
รู้ไหมว่าแมมมอสเนี่ยมันอยู่พื้นที่ที่มันเป็นไอ้นี่
เป็นกองเลยใช่เออเป็นสุสานของมันอ่ะ
มันเป็นไอ้นี่พี่โกวิทคือน้ำแข็ง
ฮะฮะ
คือน้ำแข็งมันอยู่ใต้น้ำแข็งอ่ะ
ใช่ฮะ
คือการรักษาของความเย็นเนี่ยน้ำแข็งเนี่ยรักษาเนี่ยพวกนี้จะอยู่คงทน
ครับ ใช่ครับ
แล้วเขาก็ไปเจอแล้วเขาก็ไปค้นออกมาเนี่ยนะมันเยอะมาก
เอามาเลยอ่าครับก็เหมือนไปสุสานเขาอ่ะ
สุสาน
มันจะไปตายอยู่ที่เดียวกันตรงนั้นหมดอ่ะ
ใช่แล้วโอ้โหมันตายกันทั้งโขงอ่ะเยอะแล้วน้ำแข็งนี่ปกคลุมเพราะมันอยู่เมืองน้ำแข็งอยู่หิมะ
เหมือนอย่างนั้น ครับ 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 หนาว ช้างตัวนั้นมีขนด้วยต้องพูดง่าย
มีขนแต่เราไม่มีโอกาสได้ดูทุกวันนี้ไม่ได้เห็นนะเห็นแต่งามัน
ครับ ครับครับครับ เห็นแต่งาน
งาแมมมอส
แล้วก็เหมือนรูปวาดอะลักษณะที่เขา
ทุกวันนี้นะใครที่บูชาไว้นะผมยังแต่แหมแต่ผม
วินิจครับ ยังมีใช่ไหมหลวงพ่อทวดแมมมอส
หมดไม่มีแล้วฮะหลวงพ่อทวดแมมมอส
อ่า ครับครับ
ร5
แมมมอส
แมมมอส
เขามาแกะ
ใครมีไว้เนี่ยเก็บไว้ให้ดีนะ
ครับ
เนี่ยใครที่เช่าไว้สมัยเมื่อก่อนนะบูชาไว้เก็บไว้ให้ดีนะต่อไปจะเป็นของที่หายาก
ฮะฮะ ครับ ใช่ใช่
แล้วยากถึงยากที่สุด
เมื่อประมาณสักเกือบ10 ปีที่แล้วมั้ง
ใช่ฮะ
ดังมาก
ต่อไปเนี่ยจะมีคุณค่ามีราคามากเพราะว่างาช้างเนี่ยแมมมอสเนี่ย
ครับ ครับ จะหาไม่ได้แล้ว
หาไม่ได้แล้วฮะหาไม่ได้แล้วท่านเก็บไว้นะเนี่ยท่านที่ดูรายการเราเนี่ยบางคนมีนะ
ครับใช่ถูก ครับ ครับ ฮะ ครับ
มีฮะ
มีแน่นอน
เพราะตอนนั้นนี่ค่อนข้างออกมาแพร่หลาย
ครับ ครับครับ
นะแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ครับนะ
นะฮะมาที่นะพระครูสงบหน่อย
อ่า
นะครับก็มีข่าวดีเหมือนกันนะฮะ
ว่ามีข่าวดีรับตาตั้งผู้ช่วยเจ้าอาวาสแล้วก็ยังรับตาตั้งพระกรรมวาจารย์สองตาตั้งเลย
ครับ ครับ โอ้
ในใบเดียวกันเนี่ยไอ้ในวันเดียวกันเนี่ย
ฮะ ครับนะฮะพระธรรมกิติมุนีนะฮะเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรีเจ้าวาดวัดเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนนทบุรีเนี่ยได้มอบหมายให้พระมหากำพลนะคุณนางกะโล
นะครับนะฮะครับ ฮะ ครับ ครับ คู่นางกะโลครับผมฮะ
นะเจ้าคณะอำเภอบางกรวย
ครับ
นะวัดบางช้างอ้อย
ครับ
นะเป็นผู้มอบตาตั้งนะใบตาตั้งในผู้ช่วยเจ้าวาดวัดตะเคียนให้แก่พระครูสมุสงบกิติยาโนนะใบตาตั้งเนี่ยมีความว่ายังไงพี่โกวิทนะ
ครับ ครับคืออาศัยอำนาจตามความในมาตรา 28 แห่งกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 24 พ.ศ.
2541 ว่าโดยการแต่งตั้งและถอดถอนพระสังฆาธิการออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พ.ศ.
ครับ
2505 แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2535 จึงแต่งตั้งให้พระครูสงบกิติยาโนอายุ 51 พรรษา 5 วิทยาฐานะป.4 ณธรรมตรีวัดตะเคียนบางคูเวียง
ครับ ครับ
อบางกรวยจนนทบุรีดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดตะเคียน
ครับ
เขตปกครองคณะสงฆ์ตำบลบางคูเวียงเพื่อช่วยงานตามที่เจ้าวาดวัดตะเคียนมอบหมาย จึงขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาล
ครับ
นอกจากนี้ท่านเจ้าคณะจังหวัดนนทบุรียังได้มอบให้ท่านเจ้าคณะอำเภอบางกรวยมอบตาตั้งพระกรรมวาจาจารย์ให้แก่พระครูสงบกิตยาโนอีกด้วย
ครับ
พระกรรมวาจารย์มีหน้าที่ในการสวดยติ
ครับ
อนุสาวนาและการสวดนาคเดี่ยวหรือหลายนาค
ครับ
ที่เขาเรียกว่าคู่สวดคู่สวด
ว่าฮะ
พูดง่ายๆว่า
ครับ
ให้ท่านเป็นคู่สวดได้นะพูดกันง่ายๆนะครับนะ
ครับ ครับ นี่แหละฮะก็ หลวงพี่สงบเนี่ยมีผลงาน
ครับ
ในการพัฒนาวัดเนี่ย
โดดเด่นมากตอนนี้นะฮะโอ้
โดดเด่นมากโดยเฉพาะวัดตะเคียนเนี่ยพัฒนาไปไกลมาก
แค่ ครับ แค่ 4-5 ปีเท่านี้เอง
นะฮะจากเดิมเนี่ยนะที่
คุณ เป็นวัดเก่าโทรมๆ
ใช่
แล้วก็ เขาเรียกอะไรถาวรวัตถุที่จะอยู่ละเกะละกะ
ครับ
หลวงพี่สงบมาพัฒนาเอาไปวางจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยมีพื้นที่จอดรถอะไรต่างๆ
ครับ
ทำหลังคาพัฒนาถมดินโบสถ์สวยงามมากเดี๋ยวนี้คุณนุชาครับนะ
ครับ ทำให้พื้นที่แถวนั้นเนี่ยเจริญเลยนะ
เจริญเลยนะครับ
ฮะมีคนเข้ามา แวะเวียนเยอะแยะมากมายเลยนะฮะก็เข้ามาทำบุญ
ใช่ถูกต้องจัดตลาดน้องตลาดน้ำอะไรต่างๆนะครับนะ
ครับ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
นะ
ครับ
เขาเรียกว่าแดนธรรม
ครับก็ทำหน้าที่
เข้าไปก็สบายใจนะไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
ได้ครับ
นะหรือไปท่องเที่ยวนะฮะชุตรงนั้นเนี่ยนะฮะโอ้โหนะ
มีหลายอย่าง
มีหลายอย่าง
นะครับแล้วก็ส่วนตลาดน้ำที่ว่าตอนนี้ที่ว่ามีปัญหาเรื่องน้ำท่วมอ่ะ
ครับ
จะเปิดวันที่ 17 มกรานี้
ครับ
นะกำลังพัฒนาพื้นที่กันยกใหญ่เลย
ใค
นะครับเมื่อ 2-3 วันที่ผมได้ไปมา
รเห็นสภาพแล้วนะบอกว่าโอ้โห นะฮะจากเดิมที่ว่าโอ้โหนะฮะต้นไม้สวยงามพื้นที่สวยงามเนี่ย
<laughs> ครับ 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 ฮะ
หลังจากน้ำท่วมเสร็จเนี่ย
ครับ
โอ้โหฮะหน้ามือไปหลังมือเลยฮะ
เป็นหลังมือเลยใช่นะฮะ
แต่ตอนนี้หลวงพี่สงบนี่สั่งเลยสั่งช่างพัฒนาใหม่
พัฒนามาก ครับ ครับก็เท่าที่ได้ทราบนะว่าหมดไป
นะทำให้ดีเหมือนเดิม
เกือบ2 ล้าน
ครับ
มันอย่างนั้นนะฮะค่าพัฒนาเนี่ยแค่น้ำท่วมแวบเดียวเนี่ยนะครับวัดหมดตังไปเกือบ2
ครับ ฮะ
ล้าน
ฮะ
นะครับ
ก็แวบหนึ่งก็เป็นเดือนนะ
<laughs> แวบนึง
<laughs> แวบหนึ่งก็เป็นเดือนเหมือนนะ
<laughs> โอ้ แต่ต้องเรียนให้ทราบนะว่าเสือนี่โอ้โหประสบการณ์ดีนะครับนะ
โอ้นะแต่ผมว่า
ของเสือ
ในวิกฤตก็มีโอกาสนะ
รุ่นน้ำท่วมเนี่ยนะฮะครับผม
เพราะว่าพอน้ำท่วมวัดเสร็จเนี่ย
ครับ
เสือเนี่ยกลับกลายเป็นของหายาก
โอ้โหวิ่งกระฉูดเลยนะครับนะฮะ
นะ คนก็ต้องการกันเยอะ
ก็
นะ
ถ้าใครอยากได้นะคุณนุชาบอกวันที่ 21 มกรานี่ไปกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับ 21 มกรานี่นะครับ
อ๋อฮะ เพราะว่าวันที่20 21 22 มกราเนี่ยนะฮะเขาเป็นเทศกาลตรุษจี
ตรุษจีน
นที่วัดตะเคียนนี่จัดงานใหญ่
ครับ ครับ
โดยเฉพาะวันที่ 21 มกราเนี่ยเขาก็แจกฟรีเสือปืนแตกรุ่นน้ำท่วม
ครับ
54 คือจริงๆแล้วเป็นเสือปืนแตกเนี่ยเขากำหนดแจกเมื่อวันลอยกระทง
ครับ วันลอยกระทงถูกต้อง
ปรากฏว่าหลวงพี่สงบเนี่ยเอาออกเตรียมแล้วแต่ว่าแจกไม่ได้
ฮะ
น้ำมาก่อน
จะไปแจกยังไงล่ะ
นะ
ไม่มีคนมาเพราะน้ำท่วม
น้ำมารับแทนนะน้องน้ำมากันเต็มเลยนะ
ครับน้ำมารับใช่ครับ